สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft นะครับ เราใส่ mod ซอมบี้มา อันนี้เรามากะเล่นชิวๆนะครับ เราไม่เอา hardcore แล้ว เล่นยากเกิน <laughs> ไป เอาเอาเอาเออ ไปชิวๆเลย ผมไปสำรวจโอ้โห เฮ้ยลืมบอกนะทุกคนเราใส่ mod แร่เยอะมาด้วย เดี๋ยวคนอื่นหาว่า เฮ้ย เฮ้ย แบบนี้โกงหรือเปล่าครับ แบบนี้โกงหรือเปล่า ช่าง ไป เรามาเล่นชิวๆ เอาเจอแกะ เอาเลย อาหาร เออ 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 เฮ้ย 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 แถวนี้น่าจะเป็นบ้านเรา น่าจะดีเลย ต้องไปหาที่ขุดหินแล้วทุกคน แต่ตอนนี้กระตุกมาก <laughs> วิ่งไป วิ่งไป ต้องหาที่ขุดละ ไม่ใช่ทุย ผิดทุกคนขออภัย หาถ้ำสิ เออ เราต้องหาถ้ำ ถ้ำอยู่ไหน เอาเนอะ ย้ายที่อยู่กันไม่เอาตรงซ้ายละ เดินมั่วเกิน เดินโคตรมั่วเลยคนเราอะ เฮ้ย โอ้ยคิดว่าหมู่บ้าน โอ้เสียดาย ตั้งไว้นี่แล้วกัน ข้างหน้าน่าจะมีพอมีหินอยู่แฮะ อืม หินเยอะเลย โอเค น่าจะง่ายอยู่ทุกคน เราเกิด เอ้ย ทุย เราวิ่งมาจนเจอแถวภูเขาเลย ไปขุดขุดขุด สี่ก้อนพอ ต้องไปเคลียร์ดินอีก เนี่ยได้ละเคลียร์ดินเลย อืม ไปไปไปทำเลย นี่น่าจะคือกำแพงนะผมว่าแบบนี้ก่อน เอาเฮ้ยหมูอาหารเลยทุกคน ปึ๊บปึ๊บ ตรงไหนน่าจะเป็นบ้านเราดี ข้างหน้านี้แล้วกัน ตรงนี้เลย น่าจะเป็นทางเข้า โอเค เขียนแอปเปิลกันทุกคน อุ้ย เอาเฮ้ย ซอมบี้ โอ้ เกือบ โอ้ เมาเลย ว่าไปไหนเนี่ย ใส่หมวกทำไม ตีเลย อืม ยังมีอีกแล้วเนี่ย โอ้ ตัวนั้นก็หมุนอยู่ ของวิ่งเลย นะ ได้ถ่วม ได้ได้ เปิดต่อมา กินเลย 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 เออ เอ๊ะ เราต่อเพิ่มทำไม ใช่เลย โอเค น่าจะประมาณนี้ อุ้ย ข้ามแล้วทุกคน ไม่นะ เรายังไม่ได้ นั่นอะไร เรายังไม่ได้คราฟเตียงกับสร้างบ้านเสร็จเลยทุกคน ตาย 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 อุ้ยหมดก่อนไม่เป็นไรยิงทอดปักไว้ก่อน ต้องเคลียร์ดินตรงนี้ก่อน ไม่ตรงนี้โอเค โอเคโอเคน่าจะปลอดภัยละ สร้างดินล้อมบ้านก่อนก็ได้มั้ง แต่คงมาซอมบี้มันคงไม่คานหรอก ค่อยมาขุดออกทีหลัง อุ้ยอุ้ยมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ย ฉลาดอยู่นะเนี่ย แต่โคตรเยอะเลยทุกคน มันอะไรกันครับเนี่ย เยอะเกินขนาดเนี้ย ถ้าตกลงไปนี่เฮ้ย เอาไปตกได้ไงอ่ะ โอเคโอเคขึ้นมาตรงนี้ก่อน โอ้โห แค่คืนแรกได้เดี๋ยวคน มันเยอะได้ขนาดนี้ ยอมเลย สามบล็อกโอเค ตี โอ้ยโอ้ยโอ้โหทุกคน มาขนาดนี้ ขึ้นมาอีกเออไม่จำ ต้องใช้แผน B แล้วคน เราไปตรงนั้นแล้วปิดมุมนั้นโอเค เอาให้ค้างเอ้ย โดนหลอก โอ้ไม่นะอย่าขึ้นมานะ เฮ้ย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  โอ้โหลืม ยังสร้างไม่เสร็จเลยคน ต้องวิ่งไปไกลแล้วหาหลุมแล้ว โอเคเรามาแล้วเรามาแล้ว โอ้โหโอ้โห ไม่อยากคิดสภาพถ้าเราโดดลงไปน่าจะไม่รอด วัดจ้าโอ้โหโอ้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 ยังรอดยังรอด โอ้ยซอมบี้นี่ก็ได้ อืม โอเคล่อลงน้ำได้บางส่วนก็ว่ายกลับไปก่อน ต้องเอาแบบสามคูณสามซะด้วยประเด็น งั้นลงไปไม่หมด โอ้เอาเฮ้ย มันถึงได้ไงอ่ะเอาเอาอีกแล้ว โอ้โหหลุดอีกแล้ว อืม อืม โอ้โหเออทุกคน โอ้โห โหดจัดเลยทุกคนโอ้ นี่แค่คืนแรกนะเนี่ย เราเกิดตรงนี้โอเคจำก่อนพยายามรำลึกก่อน อุ้ยอุ้ย โอเคต้องเราต้องเอาชีวิตรอดละ อุ้ยอุ้ยตกตกโอ้ไม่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  อ่ะเรามาตรงแถวหาดทราย หรือเปล่าวะมันเป็น หาดเถื่อนแล้ว ใช่ใช่เราจำ ก็วิ่งมาตรงนี้ วิ่งออกไป ปึ๊บ นี่นี่ไงคน ความรู้สึกมันใช่แล้วมันใกล้จะเจอแล้ว เฮ้ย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  นี่แหละนี่แหละแถวนี้แหละเออนี่ไงเจอแล้วคน เอาน้ำกัน เมื่อไหร่จะเช้าทุกคนมันเกิดเยอะเกินไปแล้ว เอาตกลงหลุมซ้ายเตยเตย อืมค้างเออดีมากจังหวะแบบนี้ โอเคโอเคกลับมาตรงบ้านก่อน โอ้โห โอเคกดสแปมแล้ว เนี่ยตามตามมาไม่ได้ โอ้โห มันเยอะเกินไปทุกคน ดูดิ กินกัน โอ้ที่ตัวแทบไม่เหลืออะไรแล้ว มีทรายอยู่นี่หว่า โอ้ย ตัวนี้ไงอีกแล้วอ่ะ โอเคต้องสับบอก แค่นี้ ครับโต๊ะ เอาเฮ้ย เอา เอา โอ้โห ลืมโอ้โห เอาอีกแล้วทุกคน เราจะได้เล่นชิวๆจริงไหมเนี่ย เออ โอเคโอเค เออเออของ ขึ้นกลับมาตรงนี้ อืม โอ้โห ให้ผมได้พักเถอะพี่ เพิ่งเจอไอ้พวกนั้นมายังจะมาอีกเหรอ ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโดนได้ไงเนี่ย ไปไปไป เออค้างนี่ไงนี่ไง อืมสี่อันดูดิสู้ได้ไหม โอเคโอเคเราต้องมาช่วย กอบกู้บ้านของเราแล้ว นี่เต็มเลย เอาหายไปไหนหมดอ่ะ โอ้ยดีหน่อย ไม่เยอะเหมือนเมื่อคืนนั้น เอาเฮ้ย ฐานเฉยทุกคน เก็บของก่อน กิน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  เข้าไปดูบ้านแล้วทุกคน ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะ ช่วยอะไรได้บ้างตอนนี้ โอเค ยืน ตอนนี้บ้านเละมากเลยทุกคน ทุกคนครับ เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย